โอเค
ได้ปะ ถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปกัน ได้ไหมเขาไปเอา มันก่อน
อ่ะเดี๋ยวต้อง
เอาถ่ายรูปกันค่ะ ไม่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 กดไปอ่ะ
ไม่ใครถ่าย
พี่เก่งพี่เติ้ลถอยหลังให้หนึ่งก้าวได้ไหมคะ
โอเค กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามแน่นอนนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
กล้องนี้ต่อนะคะ พี่เก่งคะตรงนี้เลยค่ะหนึ่งสองสามหล่อมากค่ะขอได้ยัง ค่ะขอความ
โอเค
โอเคค่ะ
อ๋อได้เลยครับ
อ่ะหนึ่งสองสาม วันนี้เป็นไงบ้างทั้งสองคนมา
เปิดตัว
เปิดตัวที่สยามเซ็นเตอร์
ครับ ก็บอกเลยว่าดีใจมากๆครับ เป็น เป็นเดือนที่เฝ้ารอคริสต์มาสครับที่จะได้มาเปิด
ครับผม
ไฟที่ต้นคริสต์มาสแบบทุกที่เลยฮะ ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่รู้สึกว่าเราคุ้นชินฮะ ขอบคุณสยามเซ็นเตอร์ที่แบบชวนเก่งแล้วก็ชวนพี่เติ้ลมาด้วยครับ
ที่นี่ถือว่าเป็นที่แรกไหมที่เราทั้งคู่เปิดหรือว่าก่อนหน้านี้มี
สำหรับผมเป็นที่แรกนะ
ครับ
สำหรับคุณ
ของเก่งก่อนหน้านี้มีที่โคราชครับ
อ๋อ
ใช่
ที่นี่ก็คือถือว่ายิ่งใหญ่
ที่นี่ก็ยิ่งใหญ่ฮะเป็นเป็นที่ที่รวบรวมของความเป็นไทย modern ไว้ที่นี่ฮะ แล้วซึ่งที่นี่วันนี้เขาจัดมาบอกเลยว่าน่ารักมากๆครับ ได้ดีไซเนอร์ก็คือเป็นพี่พี่อะไรนะพี่
ที่ เลดหมู่
เล่นหมู่ใช่ครับ
ครับผม เป็นศิลปินชาวอุบล
ครับ
ซึ่งมัน relate กับแบบซีรีส์ของเราด้วย
ใช่ใช่ใช่
เห็นว่าเราสองคนได้มีโอกาสได้ เปิดไฟได้ได้ประดับต้น
ครับ
ใครได้เป็นอะไรกันบ้างคะ
ของผมอ่ะของของของผมเป็นน้องหมูเด้งฮะน้องหมูเด้งน้องหมูเด้งครับผม
ของผมเป็นเป็นว่าวฮะใช่นี่ ใช่คริสต์มาสก็จะจะเข้าสู่ฤดูหนาวใช่ไหมลมก็จะเยอะอะไรแบบนี้ก็เข้าสู่ฤดูที่แบบน้องๆเด็กๆแบบมา มาเล่นกีฬา ของไทยฮะเล่นการละเล่นของไทย
แต่เห็นว่าต้นคริสต์มาสก็มีแบบผ้าสามสีด้วยนะคะไทยแลนด์
ใช่
สะดุดตามากคือตอนที่ผมเห็นรูปในแอปดำเนี่ยคืออยากจะมาเห็นกับตาว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน
จริง เออ ว่ามันเป็นยังไงเออ
ใช่ฮะ
อยากให้แบบช่วยกันเชิญชวนมาหน่อยว่าที่นี่มันยิ่งใหญ่แค่ไหน
ครับผมก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาที่งาน The Magical Celebration สองพันยี่สิบหก at Siam Center นะครับก็มีต้นคริสต์มาสที่มีความเป็นไทยแล้วก็ที่สยามเซ็นเตอร์เนี่ยก็มีแบบทั้งสินค้ามีอาหารอะไรที่มีความเป็นไทยทุกคนสามารถมาที่เนี่ยมาเที่ยวกับครอบครัวในวันคริสต์มาสได้เลย
เขาจัดยาวถึง
อ่าครับผมซึ่งที่นี่จัดยาวถึงวันไหนนะคุณ
ครับ
สิบเอ็ดมกราครับผมคือทุกคนสามารถมามามาเดินได้
อ่ะพี่เก่งฝาก
โอเคอ่ะให้พี่เก่งฝากด้วยอีกคนพี่เตอร์ก็ฝาก
อ่า
ครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับ The Magical Celebration สองพันยี่สิบหก at Siam Center นะครับ ที่นี่รวบรวมนะครับของความเป็นไทยไว้ที่นี่หมดแล้วนะครับ มีทั้งต้นคริสต์มาสที่มีความเป็น modern นะครับ รวมถึงร้านค้าสรรพสินค้ารวมถึง art ด้วยนะครับ ก็มาที่นี่จบครบที่เดียวฮะ
แต่ว่าเมื่อกี้มีโชว์เพลงด้วยเออพี่เติ้ลร้องเพลงให้ใครหรือเปล่าคะ
ครับ ครับ
ร้องเพลงให้ทุกคน
ทุกคน
ใช่แบบว่าอยากร้องเพลงแบบชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับทุกคน
เออ
อ่า
แต่ว่าเนื้อเพลงมันเป็นเธอไงมันเปลี่ยนไม่ได
เธอ คืออยากอ้ยากจะอยากอยากจะเปลี่ยนเป็นทุกคน
อยากเปลี่ยนเป็นทุกคนแหละเพราะว่าแบบคริสต์มาสเราก็อยากส่งความสุขให้ทุกคนอะไรเงี้ยเออ
เออ
ได้ได้บอกน้องไหมคะว่าวันนี้จะร้องเพลง
ไม่ได้บอกครับใช่ไม่ได้บอกเขาคงคิดว่าร้องเวทมนต์
อ่า
ตอนนี้ร้องเพลง
คิดคิดว่าพอน้องเขาฟังแล้วเขาจะนึกถึงตัวเองไหม
ก็อันนี้แล้วแต่น้องเขาจะคิดเออใช่เขาอาจจะคิดถึงตัวเองก็ได้เขาอาจจะคิดว่าเราร้องเวทมนต์ก็ได้
แต่หลายๆคนคิด
ล่ะครับ
อ่า
<laughs> ครับผม
อ่าเราที่เก่งอะคะเพลงที่เตรียมมา
ครับ
เออทางพ่อครูล่ะ
ค่ะ
ร้องเพลง
ร้องเพลงร้องเพลงเมื่อกี้โชว์
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ อยากให้ทุกคนได้ฟังไงเป็นเพลงแบบช้าๆ น่าจะเข้ากับ Dream Christmas ครับ แล้วก็มีความเป็นไทย เพราะว่าเนื้อร้องรวมถึงแบบ Mood and Tone เป็น โอ เอส ทีที่บ่งบอกความเป็นไทยได้ดีมากๆ
อืม ใช่
ก็เลยอยากให้ทุกคนได้ได้ได้ฟังได้รู้จักครับ
ครับ
อ่าฮะอ่ะเราสองคนเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นเนาะเป็นยังไง
ฮะ
ครับ
บ้างคะทริปญี่ปุ่นอ่ะพี่เก่งก่อนเลย
ครับ
ทริปญี่ปุ่นค่ะ
อากาศหนาวฮะ
อ่า
อากาศหนาวสนุกอาหารอร่อยครับ
ยังหนาวอยู่อีกเหรอ
อากาศหนาวหนาว
หมายถึงว่าเรา กันเอ่อแบบมีคนไปเยอะแยะยังหนาว
ตัวติดกันตลอดเวลา
ครับ มันก็มันก็ยังหนาวอยู่
อ่า
ฮะ
หนาวกายจะหนาวใจไหมคะ
อะไรนะครับ
หนาวกายแล้วหนาวใจไหม
หนาวกายแล้วหนาวใจไหม
ครับ
หนาวใจอาจจะ
อะไรของมึง
อาจจะยัง
อาจจะ
อ่ายังไงคะยังไงคะยังไงคะ
แต่ แต่หนาวกาย
ก็อาจจะยัง
ก็อาจจะยัง เพราะว่าอุ่นทั้งกายอุ่นทั้งใจฮะ
เออสักที
กว่าจะคม
ก่อน
มันมันงมอยู่มันพยายามงมอยู่ครับผม
เออไปงมอยู่ไปงมอยู่
ได้ข่าวว่าคุณฮอตอยู่นะอยู่ที่นู่นได้ข่าวว่าพี่เก่งฮอตอยู่
อุ้ยจริงจริงผมเห็นอยู่
ครับ ไม่มันเรื่องบังเอิญนะฮะเป็นเรื่องบังเอิญใครๆก็สามารถแบบมีทุกคนแบบมา interact กับเราได้
เออ
ผมเจอพี่เติ้ลผมยังทักเลยถูกไหม
เอาวันนี้เหมือนกันไม่เหมือนกัน
อ่า
ยังไงเขาฮอตยังไงคะพี่เติ้ล
อุ้ยเขาเขาแต่งตัวดีทุกวันแหละเขาแบบโอ้โหเขาสไตล์เขาดีผมเห็นแล้วแบบโอ้โหคุณแต่งตัวทุกวันเลยนะคือผมไม่
เขามีคนออกแบบเตรียมเสื้อผ้าให้หรือเปล่า
อาจจะหรือเปล่าคือเขา matching กันด้วยแหละแบบแต่งแล้วรู้สึกว่าเอ้ยทำไมวันนี้มันดูมาคู่กันจังอะไรเงี้ย
อ๋อจริงเหรอเขาเป็นเป็นคู่เลย
ใช่ มาอาจจะไม่เชิงชุดคู่ขนาดนั้นแต่ไปในทิศทางเดียวกันเป็นแบบ feel แบบ winter แล้วแบบโทนสีอะไรเออคล้ายๆกันอะไรเงี้ย
winter
อ่ะแล้วคู่เราสู้คู่เขาได้ไหมอ่ะ
แหมคู่เขานะไปกันอยู่สองคน
ไม่
เออยังไงซิยังไงซิ
ไปเดินกันอยู่สองคนมาอีกทีคือของเต็มพลุงพลังหมดแล้ว
ไม่คือเราบางทีเราก็กลัวว่าเราไปช้อปปิ้งอ่ะแล้วคนอื่นจะรอเพราะจริงๆอ่ะเราไปกันหลายคนมากแต่ว่า
อืม
พอพอไปกันแบบเจ็ดแปดคนอย่างเงี้ยแล้วแบบเดี๋ยวเขาก็รออีกเราเข้า shop นี้เราเข้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวเขารออะไร
อ่า
แยกแยกแยกกันก็ได้เดี๋ยวค่อยเจอ
งั้นไปอยู่สองคนดีกว่า
มันไม่ดีกว่าหรอกครับแต่ว่า
คนเดียวดีกว่าเหรอ
แต่ว่าไปสองคนมันเร็วกว่าเหรอ
<laughs> แต่มันก็ดีกว่าคนเดียวครับผม
เออ
ครับผม
แล้วทางโน้นล่ะคะทางโน้น
ครับ
คือน้ำปิงเขาเป็นคนแบบว่าเตรียมชุดให้คุณมีไหมว่าแบบเอออยากให้พี่เก่งแต่งชุดแบบนี้อะไรเงี้ย
ไม่มันไม่ได้แบบขนาดนั้นนะฮะก็มีถามถามน้องฮะว่าแบบอันนี้แบบเข้าไหมอะไรแบบเนี้ยฮะพอพักหลังมาเก่งรู้สึกว่าเก่งอยากแบบปรับลุคตัวเองให้ตัวเองแบบดูดีขึ้นอะไรแบบเนี้ยแล้วเขาแบบ taste ดีไง
เออ
ประเด็นอ่ะเขา taste ดี
โอ้
เขาก็แบบเขาชอบแบบดูแบบพวกหนุ่มตรงหนุ่มตี๋อะไรแบบเนี้ย
<laughs>
แล้วก็แบบเขา taste ดีไง
แล้วคุณไม่ใช่เหรอคุณไม่ใช่เหรอ
อ่ะฮะ ผมผมหนุ่มไทยบ้าน
คุณไม่ใช่หนุ่มตีเหรอเอ้ย ระดับคุณ
ใช่ ฮะแซวแซวแซวเขาเขาเป็นคน taste taste ดีฮะแล้วก็ก็เลยปรึกษากันว่าเอ้ยอันนี้โอเคไหม
อ่ะแล้วนอกจากเตรียมเสื้อผ้าแล้วแบบมี feel แบบมียาสีฟงยาสีฟันมีไหมหรือ
ไม่ไม่ถึงยังไงนะฮะ
มี feel เตรียมของให้เอ
หมายถึงว่าเออน้องเขาอาจจะแบบว่าเตรียมของใช้ส่วน
ฮะ
อดูแล
ตัวให้ด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างงี้แบบว่าไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เตรียมเตรียมอาจจะยังแต่ไปไปซื้อด้วยกันเนี่ยมีมีบ้างฮะเออ
เออ
อันนี้บอกเฉยๆ
ครับ
บอกเฉยๆ
บอก
ปวดฮะ
โอ้โหเป็นคนตรงๆนะ
อ่า คู่เราสู้เขาได้ไหมคะ อวดไหม
ผมไม่ค่อยมีอะไรเลยจริงไม่ไม่มีทริปนี้คือใช้ชีวิตปกติเลยครับ
เพราะว่าเราไม่ค่อยหลุดไงถ้า
ฮะ
ถ้าอีกคนมาเขาจะพูดแล้ว
หรออาจจะอาจจะแต่ผมก็ปกติ
แต่ว่าคุณรู้แล้วใช่ไหมว่าตาข่ายเป็นยังไงพี่เติ้ลรู้ยังตาข่าย
ยังค่อยยังจากวันนั้นผมก็ยังไม่ได้ไปดูผมก็รอถึงวันจริงก่อนว่ามันจะเป็นยังไง
เออแต่ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดว่าชุดงานนี้ตาข่ ไม่มีเสื้อกล้ามอันนี้ได้ ไม่มีเสื้อคลุมอันนี้ได้
อันนี้อาจจะยังมันอาจจะมันอาจจะนี้หรือเปล่ามันอาจจะดูโป๊เกินไปแบบว่ามาเจอพี่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้แค่ไหนคะได้แค่ไหน
ไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวผมขอดูชุดก่อนแล้วกัน
เครียดนะเครียดนะ
ฮะไม่ ไม่เครียดไม่ได้เครียดเลยครับ
อ่าค่ะพี่เก่งเห็นวันนั้นที่ที่เอ่อน้ำปิงเขาบอกว่าอะไรนะ
ครับ
อะไรกลับมาได้ไหมบาบางนาอะไรอย่างเงี้ยเออได้ดูคลิปไหมคะที่เขาบอกว่าเขาโสด
ครับ
เขาได้ดูคลิปไหม
เขาพูดว่าโสดเหรอฮะ
<laughs> อุ๊ยแล้วคุณอะไรอะคุณดู
จริงเหรอเขาแบบ
หลานคุณแต่หลานคุณบอกว่าน้ำปิงบอกว่าโสด
ฮ
คุณหลาน
หลานคุณน่ะ
ะ หลานผม
เออเฟิร์สวันน่ะ
เฟิร์สวันเป็นคนพูดเหรอฮะ
ใช่เขาบอกว่าเขาเขาก็เรียกคุณว่าลุงเขาเรียกพี่เก่งว่าลุง
เฟิร์สวันพูดเนี่ยอาจจะต้องกลั่นกรองหน่อย
<laughs>
ถามพี่เตอร์ได้อาจจะ หนึ่งร้อยอาจจะแบบหารเหลือสักห้าสิบ
เขาพูดไปเรื่อยหรือเปล่าแต่แต่ผมได้ยินนะผมแอบได้ยินเหมือนกัน
เออ อ่า
อ่าว่าเออค่ะ
ไม่ไม่ถึงว่าได้ยินจากปากน้ำปิงเหรอพี่
โสดอะไร
ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ต้องถามน้ำปิงเอง
อันนี้เขาพูดพี่เติ้ลก็อาจจะกลั่นกรองหน่อยเหลือสักห้าสิบเอ
เออ <laughs>
ก็คือไม่เชื่อว่าเขาพูดว่าโสดไม่เชื่อ
อ ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อ
อ่
เออ
ครับผม
าไม่เชื่อเลยมั่นใจมากเพราะเพราะฉะนั้นคือเขาไม่โสด
ครับ ผมผมก็เดาผมก็เดาไม่ออกไงว่าสถานะเขาคือยังไง
อ่า
เออ
แล้วสถานะเราล่ะ
ฮะ
สถานะเรา
สถานะผมก็เดาไม่ออกเหมือนกัน
<laughs> เดากันไม่ออก
แต่แต่แต่เฟิร์สไม่ได้มาบอกอะไรเขาอุตส่าห์ฝากคลิปถึงคุณนะว่าแบบโสดว่าแบบน้ำปิงพูดว่าโสดอะไรเงี้ย
ฮะ
นี่เติ้ลเป็นพยาน
ครับผมไม่รู้คุณไปหาดูเองผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
แท็กมาให้ดูหน่อยนะฮะ
ไปหาดูเอง
อ่าแต่แต่ confirm ว่าน้ำปิงไม่น่าพูดใช่ไหม
ไม่น่าพูดนะน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงไปแชร์กันละ
ส่วนมากน้องก็พูดแต่เรื่องของกิน
อ่า
น้อง น้องเพิ่งสองจุดห้าขวบอยู่เลย
เออ
จะมาพูดเรื่องทรงเรื่องโสดเนี่ยเก่งว่าไม่ไม่จริงใช่
แต่แต่เขาบอกว่าเขาฝากความหวังไว้ที่พี่เก่งวันนี้เนาะ
ครับ
ขอบคุณค่ะเขาฝากความหวังไว้ที่พี่เก่งว่าวันนี้พี่เก่งอาจจะแบบว่าสามารถบอกได้เรื่องแบบคอนเสิร์ตว่าจะเป็นอะไรยังไงบ้าง
อ่า <laughs> พี่เติ้ลพูดดีกว่าคอนเสิร์ต
<laughs>
รู้ไหมคะว่าการออกงานคู่กันของคุณสองคนวันนี้เป็นที่จับตามาก
ครับ
ผมก็แอบเห็นมาบ้างแต่ว่าเอาจริงๆไม่ได้อะไรจากเราสองคนหรอกครับ
จริงเหรอ
แล้วขอถามหน่อยว่าจริงๆวันนี้คือเก่งเติ้ลหรือว่าเติ้ลเก่งเพราะว่าเขาเถียงกันอยู่
อย่างดีนี่เขา
เก่งน้ำปิงเติ้ลเฟิร์สวันนะ
อ่า
อ๋อ
เก่งปิงได้ฟันบัตร
ตกลงวันนี้พี่เก่งจะสามารถ spoil อะไรให้กับทุกคนได้บ้าง
spoil อะไรให้ทุกคนได้บ้างก็จริงๆรอติดตามแล้วกันนะครับฝากทุกคนรอติดตามแล้วกันแต่เก่งเก่งเชื่อว่ามีโชว์พิเศษเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอนฮะเพราะว่าเราเต็มที่แน่นอนเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตแรกของเขมจิราด้วยครับ
เอ นี่
แต่เห็นเขาบอกว่าแบบเหมือนมีธีมออกมาแล้วธีมคอนเสิร์ตออกมาแล้วมันเป็นยังไง
ครับ
ครับผม
ครับ
บ้างคะ
Golden Time The Golden Time Concert
ครับ The Golden Time
อ่า
ดูแบบว่า
ครับผม
ก็ ครับ
ยังไงสิพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันตอนเนี้ย
มันมันคือช่วงเวลา ตรงตรงตัวเลยฮะตรงความหมายเลย ช่วงเวลาที่แบบเป็น timing เนาะเป็น
ใช่ใช่
golden ของของพวกเราอะไรรวมถึงพี่ๆคนดูด้วยฮะ
อืมอืม อืม
อ่าฮะ
ก็รู้สึกว่าการที่เขมจิราเกิดขึ้นเนี่ยมันมันคือ golden time อย่างหนึ่งที่ทำให้ทุกคนแบบเข้าเข้ามารู้จักพวกเราทุกคนเข้ามารับความสุข
อืมอืม
มามาเสพสิ่งดีๆ มาเห็นถึงความทุ่มเทของเราที่แบบเราพยายามผลิตผลงานที่ดีออกมา
อ่าพอเป็น Impact แล้วอะไรเงี้ยค่ะพี่เก่งแบบตื่นเต้นหรือแบบว่ากังวลอะไรไหม
ครับ ตื่นเต้นฮะ
เป็นยังไงบ้าง
เก่งยังจำความรู้สึกแรกที่ขึ้น Impact ได้อยู่เลย ตอนตอนที่แบบเป็นน้องๆแบบ gen ใหม่มาอะไรแบบเนี้ย
อืม
คนแบบเยอะมากเสียงแบบอื้ออึงมองแทบไม่เห็นคนเลย
อืม
เพราะว่ามันเยอะมากมันไกลมากฮะก็ ก็ จะทำออกมาให้ดีที่สุดนะฝากทุกคนรอติดตามด้วยฮะ
แล้วเรากดดันไหมอ่ะเพราะว่าทางนี้เขาบอกเขากดดันเพราะมันเป็น Impact กลัวว่า จะหมดไม่หมด
เออใช่
ทางเตอร์เขากดดันทั้งเก่ง
เป็นไงบ้างคะกดดันไหมคะ
ครับเก่งเหรอ เก่งกดกดดันกดดันนิดนึงฮะ
ใช่
แต่รับรองว่าไม่ยอมแพ้แน่นอนนะฮะใช่เราทำออกมาให้เต็มที่แน่นอนครับ
พี่เก่งเมื่อวานนี้เปิดตัวดีว่าเราเนาะเขาบอกแล้วว่าคุณเป็นแบบว่านักร้องเกาหลี
เออ
ครับ
เออยังไงบ้างคะ
แน่นอนนะฮะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเรา main dance
เป็นแรนเป็นแดน เป็นแดน
main dance
อ่ายังไงคะ
ก็ฝากทุกคนรอติดตามแล้วกันนะ คือถ้าพูดไปเดี๋ยวพี่เติ้ลจะจะ
โทรหา
direct มาละว่าเก่งไปพูดอะไรวันนี้อะไรแบบเนี้ยฮะ ก็รอติดตามแต่เป็นอีกหนึ่ง character ที่อยากให้ทุกคนได้ติดตามครับ ท้าทายกับเก่งมาก เพราะว่ามันเป็นช่วง timing ระหว่างพ่อครูกับอ่าอเล็กเหมือนกันนะฮะใช่ก็รับรองว่าเรื่องนี้ก็สุดเหมือนกันทำแทบทุกอย่างเลยครับ
อืม
ก็คือจะได้เห็นเก่งแบบแบบว่าเป็นโอป้าเลย
ก็ตามภาพ <laughs> ตามภาพเลยฮะ
วันนี้ดู safe นะวันนี้
ดู safe ดู
ก็
คุณแบบ
safe
ครับผม
ว่าติวมาดีเหรอ
อาจจะโดนกำชับมาผมคิดว่า
อ่า
หรือว่าโดนเติ้ลหยิกหลังอยู่อ่ะ
ไม่มีไม่มีผมไม่มีผมล้วงกระเป๋า
อ๋อ
เออ
ล้วงกระเป๋า
งั้นงั้นงั้นน่าจะเป็นพี่เติ้ลน่าจะเป็นพี่เติ้ล
ครับ
เออ
ครับ
สามารถพูดอะไรได้บ้าง
เออ
จริงๆก็ช่วงนี้มันก็คือช่วงที่แบบเราก็กำลังคุยกันหลังบ้านแหละครับว่าธีมที่เราได้มาเนี่ยเราจะแต่ละคนอยากมี part ไหน part ไหนอะไรเงี้ยใช่ครับกำลังคุยกัน
ได้เห็นเขามีแอบพูดกันว่าเหมือนจะมีสลับคู่อย่างนี้เหมือนเป็นการเปิดตัวในในไหมว่าเราจะสลับ
จริงๆจริงๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ผมว่าในคอนเสิร์ตอะจริงอาจจะเห็นเติ้ลโชว์กับเก่งเติ้ลโชว์กับน้ำปิงหรือน้ำปิงโชว์กับเฟิร์สวันอะไรอย่างเงี้ยคือมันผมรู้สึกว่ามัน
เป็นไปได้หมดเนาะ เอ อ ครับ
แล้วอย่างที่บอกว่าเตรียมมันหนึ่งร้อยเต็มเท่าไหร่อ่ะที่เราบอกว่าคุยกันหนึ่งร้อยเต็มเท่าไหร่มันเป็นเท่าไหร่นะ
สลับ อะไรนะ คุย
ให้คะแนนเท่าไหร่กับการเตรียมตัวของตัวเอง
หมายถึงเตรียมตัวเหรอตอนนี้คือกำลังกำลังวางคิวซ้อมกันนะครับแบบอะไรงานงานไหนที่ที่เราแบบบางงานพี่อ๊อฟก็บอกว่าบางไหนบางงานก็แบบเคลียร์ได้ก็เคลียร์ให้ก่อนอะไรเงี้ยเขาก็อยากให้เราซ้อมคอนเสิร์ตนี้ให้เต็มที่เพราะว่ามันมั่นสิบเจ็ดมกราด้วยแล้วเราก็
ใช่ครับ ครับ ใช
คืออยากทำโชว์ออกมาทุกโชว์ให้ดีที่สุดแหละครับ เพราะว่ามัน Impact ด้วย แล้วมันเป็นคอนเสิร์ตแรกของเขมจิราด้วยอย่างเงี้ยก็อยากอยากทำให้ทุกคนแบบประทับใจครับผม
อย่างนี้เวลามันก็กระชั้นชิดเหลือน้อยขึ้นทุกทีแล้วเหมือนกัน
ใช่
อย่างนี้เรา
ใช่
คือตอนนี้ก็เท่ากับว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะที่คุยกันไป
อุ้ย
พอบอกได้ไหมคะเออพอบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหม
เปอร์เซ็นต์อาจจะยังไม่รู้ตอนนี้ต้องรอพี่ท็อป
เออ
พูดดี
รอรออัปเดตแล้วกัน
อัปเดต
ครับ
ถ้าแฟนๆอาจจะเป็นกังวลเรื่องแบบกดบัตรเนอะลองแบบว่าฝากให้กำลังใจแฟนๆกดบัตรหน่อยละกัน
ครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ก็อ่าฝากเขมจิรา The Concert ด้วยนะครับ ฝากพี่ๆมากดบัตรกันเยอะๆนะครับผม
ใช่
ใช่
อยากให้ทุกคนแบบกดบัตรเยอะๆจริงๆ ช่วยกันกด
ใช่
มาดูเถอะคอนเสิร์ตเขมจิรา
ค่ะ
ใช่
ค่ะสุดท้ายเนอะฝากถึงแบบว่าน้องปีกับเฟิร์สวันหน่อยละกันว่าจะส่งกำลังใจให้
ฝากถึงน้ำปิงกับเฟิร์สวันให้ฝากอะไรถึงเขาดีครับ
ถ้าอยากฝากอะไรถึงเขาล่ะ วันนี้เป็นเขาอยู่ข้างๆไง
ฝากความคิดถึงไหม
โอ้โห
เออ
อันนี้ก็คุณเลยฝากความคิดถึงอ่ะ
อ่ะ
ไม่แต่วันนี้เราเพิ่งเจอกันมา
วันนี้เพิ่งเจอกันมา
เจอกันมา
เพิ่งแยกกันมา
แยกกันมา
แต่ว่าให้กำลังใจมาแล้ว
ครับ
ใช่ครับผมก็ก็เดี๋ยวคริสต์มาสเดี๋ยวค่อยไปเที่ยวด้วยกันนะครับ ครับผม
ครับ
คุณฝากที่คุณฝากอะไร
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันนะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวถ่าย insert แบบ พี่สื่อยกมือได้เลยนะคะ ด้านซ้ายค่ะ
นะคะ
เดี๋ยวคนเดียวซ้าย
สามหนึ่ง
โอเคเสร็จแล้ว
สาม
พี่ได้กันยังคะตรงกลางค่ะข้างบนครับตรงกลางข้างบนครับพี่วิทย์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 โอเคนะคะ เดี๋ยวพี่ขอต่อ happy